สวัสดีครับผมพี่น้องมาพี่น้องวันนี้โอ้โหตำหมักถั่วพี่น้อง มาแบบ หิวหิวพี่น้องโอ้ยตำหมักถั่วด่วนๆ กับอบไก่ครับ ตัวแรกครับพี่น้องครับอืมขาไก่พี่น้อง เมื่อพี่น้องเป็นมาเด็ก ตำถั่วครับ ทำยังไงพี่น้องโอ้ย ตำถั่วครับ เบอร์หลายพี่น้องเลย สับอิ่มพี่น้องกินข้าวยังไงครับ อืม แซ่บๆพี่น้องเมนูอีสานบ้านเฮาครับ ตำบักถั่ว ปิ้งไก่ครับ ผมมาหลายมื้อพี่น้องโอ้ปิ้งมันเนี่ย นี่ครับพี่น้องมันเลยเข้าปากซอย โอ้ ไก่แดงพารถครับ โอ้ยได้มาตบพี่น้อง อืม จับพี่น้อง เป็นสองคำใหญ่ๆครับโอ้โห ตำถั่วครับ อืม คำใหญ่พี่น้องโอ้แซ่บครับ อืม พี่น้องข้าจะกินไม่ได้เบ้านะครับเนี่ยครับ กินไงกินเด็กครับ อย่างไรเบิ่มที่ย่างที่ครับผมขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องทุกคนนะครับจากกิริยาท่าทางในการกิน บ่สุภาพอะไรครับ วันนี้ เบิ่มที่ย่างที่ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องทุกคนครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเบิ่มที่ย่างที่มาตลอดครับวันนี้ ตำบักทั่ว ปิ้งไก่พี่น้อง เบิร์ดตำบักทั่วครับปิ้งไก่เหลือหนึ่งครับ จะได้ไปนี่กับฝากพี่น้องเท่านี้ครับมือหนาเสียแน่แซ่บมาสู่พี่น้องกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ